วินเรนเจอร์คือมัน ไปแรงกับ skill ทางด้าน power shot นะ อัพเต็มก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบ damage เลยครับ นี่ถูก buff ขึ้นมานะ อืม ยี่สิบสามซาเวนี่ก็ first blood นั่นดีเจไปแล้ว
The twins shall not thirst for long.
เปิดเกมก็ ใส่ก่อนแล้วครับ เพราะว่าพื้นไฟของนั่นดูมันจะแรงในช่วงเวลสามถึงห้านะ Thunder Strike ครับ ลงมากริมย้อนกลับไปบัตรไร้สวนก็อ่าเลือดน้อยอย่างนี้ครับเปิดใส่หน้าต่อครับ เติมเลือดมาครับนั่นทีสเวตเกือบเป็นลมฮะ แต่ว่าทั้งสามไอครับผมเล่นเหลี่ยมครับในการยึดฮาร์ปี้สตอมคราฟเตอร์มาช็อตครับ ระเบิดกันไปทีสเวต ดิสคอนเบตครับผมแล้วก็ช็อตต่อเนี่ยครับเชนไลนิ่ง อย่างดีนะดิลเลเตอร์ตายบ่อยฮะ ถ้าอยู่ดีได้ถล่มเลนแล้วก็เปิดบูทมานาได้นี่ บอกเลยว่าดูมนี่นรกนะเติม damage จากด้านฝั่ง Stormcrafter แล้วก็ริมย้อนกลับมาหรือเปล่าฮะ เรียบร้อยครับผมทางด้านฝั่งออริครับไม่รอด แล้วฝั่งทีสเวตครับยืนสู้ครับตีแสนนั่นฝั่งดีเจไปดีเจครับระเบิดเหมือนกันฮะ
So
ถือว่าแลก kill กันไปครับผม สกอร์เป็นสามต่อสามครับสี่นาทีผ่านไปฮะ ถ้าเป็นสมัยแบบ up skill ก็จะเป็นแบบคูณสามนะ มาจ้วงมาผมแล้วก็ระเบิดไปเลยฮะเทอร์ดูบูครับโดนออรี่ครับผม วางเสาดักครับเมื่อกี้นี่แกจะจ่ายจ่าย skill นี่ลำบากฮะ จิมย้อนมาบัตรไรโซนไปครับผมแล้วก็อ้าวดีเจโยกลงมาไรแต่ว่าโดนบลัดแกเน็ตครับแล้วก็พื้นไฟแปะย้อนต่อทีสเวตตายฮะ
Blood on your hands.
ทิ้งเลนนานไม่ได้ครับท่านออรีแต่ออรีครับระเบิดมานี่เช็คกันช็อตผูกไว้พาวเวอร์ช็อตย้ำต่อฮะบลัดแกเน็ตเหมือนกันครับผมท่านฝั่งแจ็คกี้ก็เรียบร้อยครับวาร์ปซ้อนมาไม่ทันนะดีเจ วอยสตรีทลงมาผมยังไงต่อฮะ ยอร์แดนครับผมปาดผ่านกันไปแล้วอีเทอร์ดึงจังหวะนี้ครับ ตีย้ำต่อเส้นคิวคิวพาวเวอร์ช็อตมาครับก่อนตายแล้วก็กลิมย้อนครับทางด้านแจ๊บมาพอดีพอดีครับแอสโซเซฟปาดมาย้ำต่อกอร์แดนครับผมได้มาเป็นทางด้านโดของฝั่งเนี่ยฮะ
Is there a discernible difference between your kind
double kill กันเลยทีเดียว เดี๋ยวแลกกันไป สอง สองครับ
and those you call beasts?
เสียเทเลเบตครับแล้วก็ดีลัปเตอร์ไปครับดึงดีตรงกลางนี้ก็เขย่ายาซัดมาต่อรถกรอตีเป็นข้อผม วางในตัวของฝั่งลาส่วนไว้อาเคนเคิร์นะผมเปิดคิมิคอลเรตตีหน้าเลยครับหนีนั่นเฟซบุ๊กก็วิ่งตามได้ฮะอาชิมิส เปิดมาได้ตัวของฝั่ง รับเจอรับเจอครับ ด้านตัวของฝั่งทีซาเวตครับเรียบร้อยฮะ เช็คช็อตหยุดไว้ครับเคียว ทันเดอร์สไตร์แปะมาครับผมทางฝั่งดีเจครับ เปิดมาจังหวะนี้ power shot ยัดลงต่อครับทางด้านฝั่งดูบูครับถอยออกฮะ เหมือนจะออกเป็นไอ้ Rod of Atos นะ Wind Ranger ใส่เหมือนแบบ crown สองอันเป็น stat นะ Wind Ranger เป็น Universal ฮะ damage จะเบิบ โดนดูมาแล้วไปครับแต่แบบไรขึงเอาไว้ อุ้ย แล้ว เอ้า แน่ Shackle Shot อยู่ไปตีคีฟซะงั้นครับทีซาเวต และโดนทางด้านฝั่งกอร์เดนย้ำอยู่ฮะ แต่ก็หนียากอีกเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามีเทอร์เบตครับ ตาม deflection อยู่แล้วยิงยัดไปเซนออริ ออริครับผมยังไม่เวลหกครับ ไม่สามารถจะกัดฟันยืนถึงได้เติมเลือดได้ฮะ power shot โผล่มาขวานกูเองเข้าไปใส่นั่นฝั่งดีเจแล้วก็วายสิสเปรย์ก็มิโกโตะครับเก็บดีเจไปได้ฮะ และมิโกโตะตีย้ำต่อที่สามไอสามไอไม่รอดครับ double kill นั่นมิโคโตะไปเลยครับ สกอร์เป็นสิบต่อแปดฮะ สิบต่อแปดครับผม สอง เค กับการเงินของแต่ลอนฮะ ฝั่งนี้ก็รับเจอลงไปฮะ แล้วก็บาดไรดิซิมิเลตลงไปก่อนบราเกเนตปาเข้าไปครับ ก็นั่นบอกยืนชิวๆครับในป้อมนั่นเอง ส่วนวันแจ๊บก็ออกจากการนั้นแจ็คกี้ไปแล้วเปิดมาโฟกัสไฟครับแท็กกิ้งลงไปที่นั่นดูบู ดูบูโดนจับเปิดแมปมาย้ำต่อสับยาวไปกับมิโกโตะครับเก็บนั่นดูบูไปได้ครับ dominating ครับของด้านมิโคโตะฮะ สกอร์เป็นสิบสองต่อแปดครับ ลาสไปครับผมรับเจอวางลงไปครับแล้วก็ถอยครับทางด้านฝั่งบราซิเกอร์ ริมย้อนมาแล้วสตาร์สตอมครับผม ด้านของฝั่งนี้สับยิบยับไปใส่มิโกโตะก็วางเอซิสเปรย์แล้วครับ ระเบิดจะมาครับมิโกโตะครับต้องโดนดูมแล้วครับตอนนี้ค้ำนานไปหน่อยครับส่วนทีสเวตก็แตกพ่ายครับโดนนั่นฝั่งดูผู้จัดการและโกลบอลเซเลนเปิดมาฮะ เหมือนเลือดจะเด้งสู้อีกครับมีคิมิคอลเรทครับพยายามหนีฮะให้ไกลที่สุดครับ ดูเปิดพื้นไฟกันมาผมแล้วกลีมย้อนไปครับดับฝันทางด้านฝั่งมิโกโตะโดนอีฟเบตครับเรียบร้อยฮะฮิวจัดการแล้วดูบูไปได้แล้วตอนนี้จับคนจ้าหนึ่งนายหรือเปล่า โดนช็อตไปแอสโซเซฟครับอีเทอร์ดึงมาแอสโซเซฟปาดย้ำต่ออีกรอบครับออริตายฮะ Killing Spree ครับของนันกอร์เดนครับผม ช็อตมาเช็คกันไปผมสตาร์ซิกซอมลงไว้ครับ ด้านโดของฝั่งบริเจอร์ผมแล้วถอยครับทันเดอร์สไตร์ครับแปะลงย้ำต่อฮะ เยายาไล่มาแบบนี้ครับระเบิดใส่ตัวเองครับขวานโจ้งไปที่นั่นสามไอครับพัมรออยู่ไว้แล้วก็ดูดเลือดครับ power shot เติมระเบิดย้ำต่อ ไอไซไซไม่รอดครับผมอิสลามมาเก็บทางด้านฝั่งวิสลูนครับนาทีที่สิบสี่ฮะ ลูนเลเวลเขาเรียก ด้านโอน Jabz เข้ามาหน่วงไปใส่นั่นดีเจ ขวานโจ้งเปิดมาผมริมทิ้งกันไปแต่พัมรอเปิดไว้เดฟลาแล้วดูดเลือดมาย้ำต่อฮะ ทางด้านฝั่งแจ๊บก็จัดการดีเจไปเลยครับมีหมูยิงเหนืออยู่นั่นเองฮะ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
Sorry, Jax, I don't know if the stories are true. Radiant's bottom tower is under attack.
เอ จีโซมิลทอครับอยู่ที่โดที่ซาเวครับ ไปที่เรียบร้อยครับผม เขย่ายาสตันเปิดมาจังหวะนี้ก็ดูหมัดผ่านกันไปแล้วตีแล้วต่อเสริมฝั่งดูบูดูบูเรียบร้อยแล้วตีก็ต่อที่นั่นสามไอครับสามไอโดนพาวเวอร์ช็อตย้ำต่อไม่รอดครับแล้วดูมไปฟรีเลยฮะ เอจิตก็เซฟไปได้
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ครับ จังหวะจะถอยกลับจับคนช้า หนึ่งนายแล้วตี
He's wrong.
tower tier สองด้านล่างไม่แตกด้วยฮะ timing ไม่ทันครับทางฝั่งทีมบรีด รับเจอวางลงครับผม ดูมาลงไปฮะชี้ทางด้านฝั่งปักหน้าผมสอยเริ่มมาฮะ กิมย้อนมาก่อนอีเทอร์ดึงไปครับผมแล้วก็โกลบอลเซเลนครับแจ็คกี้จัดการนั่นออริสไปเรียบร้อยฮะ ดูไฟยันมาแอสโซเซปาดเดียวต่อพันรอหยุดผ่านเอาไว้
Dire's middle tower is under attack.
ยิงหน่วงกันไปเสริมฝั่งจานคิวจานคิวเรียบร้อยครับผมบิงหลบถอยออกมาครับทางด้านฝั่งอาชิมิสฮะ เบสิเกอร์เหมือนจะออกไปลิงเคนแล้วก็ตัวของคอนสแตนต์ตามติดกันไปฮะ น่าจะเป็น ในเรื่องของโดนดิสรัปเตอร์กริมหรือว่าดูมเฟิร์สช็อตนี่แหละสร้างปัญหาใหญ่เหมือนกันฮะ ในการเปิด ฉะนั้นพอเปิดมาครับผมซัดจานคิวก่อนครับเพราะว่ามีดูริฟายครับลางนั้นตรงวินลันไปได้ผมแล้วก็รีบวาร์ปกันทันทีครับไม่มีคอนสแตนต์ดิสเบิลฮะ ทางด้านทรีสเวต ดิสมิเลตครับออกลงล่างมาครับเขย่ายาสตันไม่ทันนะครับผมโดนแอสโซสเต็ปครับปาดครับพลิ้วไปครับเซนกอร์แดน แต่แจ๊บก็ดัก
Do Radiant want their middle tower to
ตีทางด้านฝั่งดูบูไปเหมือนกันฮะเรียบร้อยครับดูบู
Radiant's middle tower has fallen.
จะมีทางด้านโดของฝั่งอาร์สกาดี้แล้วก็แมนตัลสไตล์ครับ ดิซิมิเลตครับผม เขย่ายาระเบิดเองครับระยะมันไม่ถึงแล้ว ไทยมารอหยุดได้พอดีครับขวานเปิดมาฮะเรียบร้อยครับกอร์แดน คิวนานๆก็ดูท่าจะไม่ไหวนะ ไหลขึ้นมาครับทเวนตี้ทรีซา
Radiant's bottom tower is under attack.
เวต ดีเคบีเปิดมาดูมเปิดไปแล้ว ประคองนั้นฝั่งทีสเวตไว้ก่อนนะ ด้านดูบูโกบอลเซเลนเปิดไปย้ำต่อครับบอยสเวตครับเก็บตัว support ก่อนนะตอนนี้ปาดยาวออกตียับไปครับตายครับทีสเวตแล้วก็ออรีครับรอบนี้เปิดดูมแล้วก็โกบอลเซเลนอีกแล้ว ยิงยับเลยครับเทเลเปตด้านโดของฝั่งแจ็คกี้ครับผมยิงไดโนเสาร์ก็ทิ้งไปครับ ใส่กองข้อนั้นแจ๊บไว้ครับผมแล้วก็เป็นด้านโดของฝั่งเนี่ยแจ็คกี้ครับยิงฟรีครับเอาละฮะ แผนแตกครับตอนนี้เรื่องฝั่งทารอนครับแก๊งแตกกันไปครับแล้วโลชานอีกห้าสิบวิเกิดฮะ ยังพอ timing ได้สู้ต่ออีกละรอบครับ
Radiant's middle tower is under attack.
เดินเข้าด้านโดของฝั่งนี้ครับทวินสเกตไปครับเดี๋ยวโลชานก็ย้ายฝั่งกันสิบวีก็น่า อ้อ อ้อโอ้จานคิวครับผม แม่ยัดเข้าทวินสเกตไม่ทันแล้ว ไม่มี buyback ซะด้วยครับสี่สิบวินี่คือเป็น timing ฮะ ที่นั่นฝั่งทีมบรีครับจะ fight โรชานหรือเปล่าฮะ เขารู้ว่าตีโรชานไม่ได้ครับตอนนี้เขาก็เลยวาร์ปขวาครับแล้วก็เดินเอาดีกว่ามาที่ว่าเข้าทวินสเกตไปโดนล้อมแล้ว มารอหยุดไว้ครับ Global Silence เปิดมาครับพยายามจะถอยครับดูบูดูบูไม่รอดครับซื้อเกิดได้ครับ ทางด้านแจ็คกี้เมนตมอฟโหลดมาพอดีเลยครับแล้วก็ยังไงต่อโดนคลิปเนี่ยครับถึงจับล็อกไปแต่นี่ครับก็ได้ใส่ฝั่งออรีครับดึงผ่านมารับเจอสวนไปที่กอร์เดนกอร์เดนยืนนิ่งไว้ก่อนฮะมิโกโตะครับผมเข้าไปโดนสตาร์ติกสตอร์ครับเรียบร้อยครับ มิโกโตะครับ บี เค บี จ่ายไปแล้วด้วยครับหนีออกจากรั้วไม่ได้ฮะ โดน tracking ไปด้วยด้านโอของฝั่งรีเฟคชั่นผมกดกลิมเมอร์วิ่งไปก่อนครับออรี ด้านฝั่งนี้ตามว่าทีบริด บิงมาครับไอไอไอครับผมแล้วก็ดูบัตรลงไปก็กลิมย้อนกลับมาอีเทอร์เด็กครับผมซัดลงไปที่จานคิวจานคิวเรียบร้อยฮะ
Let that middle tower fall?
ตอนนี้เหลือแค่ดูหมูมั้งเนี่ยจะได้ใครแบบมันๆนะ บี เค บี เปิดไว้รับเจอซัดมาเลยครับกัดฟันวิ่งเข้าไปต่อแต่โดนเทเลเบตยิงหน่วงไว้ครับน่าจะตายครับทีสเวครับ ดำดิ่งสู่นรกกันไปครับ โอ้โห ฟังจานคิวครับผม เกลฟอสครับแจ็คกันช็อตมาแยกล่างลงไปครับแจ็คกี้ยิงทาวเวอร์ต่อฮะ ดูเสาดูเลือดมาแล้วจังหวะนี้ครับโดดเข้าใส่กระทืบครับใส่หน้าจานคิวแล้วโดนกลิมย้อนมานั่นเองฮะ แล้วไล่อีกนะครับผมวันบายวันครับตอนนี้อินฟราเบดกันไปครับผมแล้วก็ดูรีไฟคอย้ำต่อฮะ บี เค บี เปิดวิ่งครับมีกโตก็เสียกันไปครับทั้งคีมเคิลเรดครับแล้วก็ได้ บี เค บี เดี๋ยวเบดครับผมตีนด้านโนของฝั่งแบแรกไปเลยครับได้แบแรกไปหนึ่งทางครับตอนนี้ แต่แจ๊บก็แอบเนียนดันครับผมทาวเวอร์หายไปครึ่งหลอดครับต้องกดเคลือบครับทางฝั่งทีมบรีด
They must right hand the lane and
การนี้เช็คกันมาดูมอัดทางด้านแจ๊บไปเลยฮะ เดี๋ยวต้องรอก่อนครับตีกองวิ่งไป boost speed เยอะจัดครับห้าหนึ่งสามครับ อินฟราเบดไปหนึ่งที
Look at Dire's
บิงมาซัดแล้วก็อินฟราเบดย้ำลงต่อฮะอูดาวแบบว่องไวครับผม สองจุดสี่ วิเท่านั้นครับละลายครับแจ๊บ โดนโบกสตันโบกสตันอย่างเดียวเลยนะ
Radiant's bottom tower is under
เยายามาซัดอาร์ซอเซฟปาดผ่านไปฮะ ดาโดของฝั่งคิวก็ถอยไปของส่วนหลังนี้ครับผมแจ็คกี้จัดการพี่ก็โตมาฮะโกโบเซเลนเปิดมาตีเข้าไปเนี่ยแจ็คกี้ครับ ยังไงต่อจะพายมารอก็ไม่ได้ครับติดไซเลนติดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดครับทั้งทอนนะครับ ซื้อเกินมาก็เงาแล้วครับอาคิมิสแล้วก็เริ่มฝั่งบีนมาเตอร์ฮะ ดาโดของทีมนี้ก็เล่นนิ่งๆเลยครับผมถอยกลับกันไปฮะได้ buyback ไปสองตัวฮะ เปิดมาชิวการครับผมโดนกันไปแล้วก็ บี เค บี วิ่งกับชนก็ใส่เอาไพ่มารออยู่ที่ด้านฝั่งสามไม้ได้แล้วปิดลงครับผม แจ็คกี้ครับขยับขยับมาจะไล่ผมทางด้านทารอนไคอย่างเดียวก็ตอนนี้อโดฟินยกเข้ามาอีกแล้วผมด้านฝั่งทีสเวทครับเรียบร้อยไปฮะไม่มี buyback ครับ แล้วกลับเข้าตีโลชานต่อแล้วครับชนะทีมบรีดโอ้ no โอ้ no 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 เดี๋ยวขึ้นมาชี้สองก้อนเลยโอ้โห
Tower is under
ทีมบริด คิวกายมา บี เค บี ครับพักรอหยุดไว้ผมแล้วก็จะหยุดสามไม้ด้วยป่ะครับ เอาโหโดนเลยครับสามไม้เอาหน้ามาแนบครับเปรี้ยวซ่าไปหน่อยครับขึ้นไปละใครจะโพเทครับลึกขนาดนั้นนะ ไม่ได้ใครตีป้อมเปิดทางให้ support ขึ้นบ้างครับแต่ด้านฝั่งคิวก็เรียบร้อยครับโดนกริมย่อกันมาแตกครับ จังหวะนี้ครับผมยังไงต่อสามไม้ซื้อเกิดได้ครับ ด้านตัวของฝั่งสามไม้ครับเลือกที่จะดองไว้ก่อนครับตอนนี้มีพูดวาร์ปนะ เอาลงได้สบายเลยนะ แจ็คกี้บอกทำเสียเรื่องกันแบบนี้ ย้อนกลับมาตีนั่นบาแรกล่าครับแบบชิวๆครับ มีนั่นอากานิมด้วยครับเทเลเวฟ เอายาซันไปครับผมเคลือบโลตัสสะท้อนมาครับหันไปซันเดอร์ได้ครับวันนี้แจ็คกี้ครับ ซันเดอร์ใส่แจ๊บเอาแจ๊บตายนะครับหรือเปล่ากดเคลือบไว้ให้ได้ครับกดเขียวฮะ เกือบไปเกือบไปผม ได้ได้ไปไปเอาแล้วกรีฟเนี่ยที่จับล็อกไว้ต่อครับเขามีเอจิสมีมาทอแล้วเทเลเวฟแปลงร่างซันเลยครับจังหวะนี้ถ้าได้มีกระโตกครับยืนไม่ไหวครับโดนซันรัวๆครับพัดลมผลักมาเข้ามาไวกว่าเดิมครับถลาลมลื่นกันไป ด้านนี้พระรอหยุดลงกันไว้ซึ่งออรีครับผมที่คลิปเครื่องไปก่อนครับดูดิไฟยัดมาแล้วปาดเทือนฝั่งออรีครับแตกพ่ายผมมีกโตก็แตกไว้เหมือนกันมีกโตไม่มีบายครับ อีกสามสิบวิถึงบายแบ็กได้มาติดคูดาวอย่างนี้นะครับแล้วก็จีจีคอไปเรียบร้อยฮะ ต่อเป็นทางด้านตัวของฝั่งทีมบรีดบชนะไปก่อนในเกมแรกครับ ทีมบรีดนะครับน่าจะไม่ธรรมดาในซีซั่นนี้ครับ แต่เกมหน้าเนี่ยน่าจะมันอยู่นะครับ
Ten seconds.
ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าตรงนี้มันบั๊กนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเอ้าแจ๊บครับผม first blood ไปแล้วนะฮะ จัดการจี้ครับผมเป็นระเบิดครับทางด้าน Blast of Sticky Bomb เน้น support ก่อน ตรงนี้เนี่ยเวลาเวลาเรายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเวลาเราจะคลิกมาแถวนี้ เดินแถวนี้ตัวมันจะติดเว้ย ตัวมันจะติดแบบอย่างเงี้ยไปมาเดินไม่ได้มันไม่มี waypoint อะตรงนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันตรงเนี้ย ไอ้ประตูเนี้ยบั๊กอยู่เนี่ย ด้านล่างก็เหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้ และนี้ก็ดีเจก็แตกพ่ายไปฆ่าตัวตายก็บ้านด่วนฮะเพราะใช้มานาเลือดหมดไปแล้ว ขึ้นมาจี้ที่สวยครับ งูสวยงาม กีเวอร์กระชากไปครับผมแต่ยังมีสติ๊กปั๊มออกมาฮะ ปั๊มไปแล้วตอนนี้เข้าเลือดครับผมเป็นข้อฮะแต่กริมย้อนนั่นดีเจไปครับ มีสติ๊กเนี่ยแล้วก็รอ cooldown เนี่ยทางด้านสามไม้ Shockwave แต่ปล่อยดีกว่าครับกลับเลนครับ ไม่ค่อยจะไหวสักเท่าไหร่ฮะ จากเวฟดึงแล้ว กีเวอร์ชาไปตีทุบหลังครับ ดีเจจัดการนั่นทรีสเวตไปเรียบร้อยฮะสกอร์เป็นหนึ่งต่อสองครับตอนนี้
Radiant's courier has been killed. I know you wanted to tell it
กรีมย้อนต่อฮะ
deserves the tower.
แบลสตอปมาสติ๊กกี้บอลครับอัดทั้งด้านฝั่งสามไอคืนเหมือนกันฮะเท็กชี่ครับ อาจารย์เคียว ดูเอลซัดมาเปดเมลฮะ ตอนเพิร์ลแทงครับผม จีแครดบนพานไปฮะ ซัดลงต่อใส่ด้านฝั่งแจ็คกี้แจ็คกี้แยกล่างโซลเกิลแทงล่างปอมหายกลิมย้อนมาฮะออริบอกโดนซะบ้างครับผมดิดลัปเตอร์ในแย่งกันเล่นใช่ไหม สกอร์เป็นหนึ่งต่อสี่ครับตอนนี้ทางด้านโดของฝั่งบรีดแล้วก็แต่ลอนครับ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
เปิดมาครับผม
Did Radiant's bottom
ทางด้านโดของฝั่งนี้ครับ ซัดลงไปครับ สเวตี้ทรีก็แตกพ่ายผม อัดลงมาต่ออีเทอร์ผมซัดลงมาอาร์พีจับโลกตึงเข้าไป ช็อคเวฟปาดพันมาตีครับ ทางด้านฝั่งคิวว่าไง คิวครับผมจะระเบิดหรือไม่โป๊ะมาครับเรียบร้อยฮะ ถามว่ามานามันจะ
Dire are scanning for enemies.
สักเท่าไหร่เองหลักร้อยหลักร้อยของเมดูซ่าคือมันกันแบบ สามจุดหก เนี่ย per mana น่ะอะไรเงี้ย ประมาณนี้ damage ครับผมนะ ก็คือ damage โดน สามจุดหก นะฮะถึงหัก mana หนึ่ง point อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าวัดเหลี่ยมกันไปแจ็คกี้ครับโดน gank ด้านล่างครับแตกพ่ายครับ ซับเกิลแทงไปไม่โดนนั่นดูโบ ยูแคลสเปิดครับโดนมิติกสเน็กมา จีก็ไปครับมิโกโตะ ซัดลงต่อ บล็อกซ้ายบล็อกขวาตีครับเป็นหนึ่งโดมิเนติ้งครับของด้านฝั่งมิโคโตะฮะสกอร์เป็นสามต่อแปดครับ เงินยำหนึ่งหนึ่งเคทางด้านฝั่งแทรอนเหมือนเดิมครับ
Radiant's middle tower is under
ยูเอลเปิดมาเปดเมลซัดลงไปครับ แบลสซอไปครับต่อฮะซอฟต์เกิลแทงอีกทีครับซิลแคลสเปิดพันมา ทีมย้อนมา Sticky Bomb ครับผม Shockwave เปิดผ่านไปครับ ด้านนี้ก็สามไอกับ อาร์ พี เสียไปฟรีด้วยครับ ทารอนก็แพ็กไปครับ
And over here, Radiant's top tower.
ว่าส่งเฮมิกโตะฮะ น่าต่อกรอะไรไม่ได้ครับตอนนี้สามไอไม่อยู่ครับ ดึงมาครับโกบอลเซเลนเปิดก็สวนไปใส่มิกโตะมิกโตะเปิดลูนเฮดวิ่งครับตัวปลิว
Scared of Radiant's top tower.
ฮะ กริมย้อนมาต่อแสนฝั่งดูบูครับ Sticky Bomb มาแล้วดูเอลครับซัดขาดครึ่งไปเลยฮะเรียบร้อยครับ damage แรกเปิดมาแต่แจ๊บ ได้กอร์เดนเขาไปป่าใส่ออรีครับโรลลิ่งกันเดอร์ชนกอร์เดนครับหลุดลงล่างมาโดนแบสซอฟ Shockwave ป่าสองมาสกีว่ากระชากไปติดถึงด้านฝั่งแจ๊บแจ๊บขึ้นหอควายทมินนะฮะ แล้วพยายามทำ damage ต่อเนื่องครับผมยังไงต่อสตอมอัดหลับลงไว้ครับใส่นั่นดูซ่าดูซ่าโซนไม่อยู่ฮะ ด้านนั้นจะแจ้วครับ blink ออกมาก่อนครับดึงระยะกันไว้
And over here, Radiant's top tower.
ตีซาเวตก็ warp ไปเลยแล้วกันครับ เปิดมาเบดเมลครับเวฟไปโดนกลิมครับผมแล้วก็ดูเอลซอสบัคเคิลมาครับต่อชิวแกสไตล์ซองครับไม่รอดครับแจ็คกี้ครับ damage บวกมาอีกครั้งครับตาเจส สกีเวอร์กระชากก็ อาร์ พี เปิดเบดเมลมาสโตนเกตดึงกันไว้ครับผม ด้านนี้ครับยังไงครับดึงถอยไปครับเซนเตอร์ตัวของฝั่งนี้ดูเอลปาดผ่านแล้วซอสบัคเคิลย้ำลงต่อฮะ เปิดหลับลงไปครับผม แบลซอฟมาครับเอิร์ธสปินเตอร์จับรวบดึงไว้โกโบเซเลนเปิดมาย่ำต่อรูดครับ
To Radiant
อันหนักจะเตะครับผมทางด้านฝั่งแจ๊บแล้วทรีสเวตร่วงไปครับเอ้า
But Dire's bottom tower
โอ้ no
Radiant's top tower.
โอ้ no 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 โดน อาร์ พี แล้วเอิร์ธสปินเตอร์ครับแรงจะจัดครับสกี้ปอมมาครับบ็อกซิมิตี้มาครับผมแจ็คกี้รูดยับเลยครับผมออรี่กับคิวครับแตกไปอีกฮะทำไมไม่ถอยล่ะพี่โอ้ my god โดนเกี่ยวรัวๆครับวันบายวันกันเลยทีเดียวแตกสี่สปอร์ตครับแต่หล่อน ด้านสกอร์แดนครับวอร์ดมองเห็นนะเนี่ยขอบจอครับ โรลลิ่งฮะแอสซอลสเต็ปนี้ง่ายๆครับ แอสซอลโอ้ โอ้โหมุม เอ้หนีอีกนิดนึงก็ไม่หนีนะพี่ชายเรียบร้อยเลยครับแบบนี้ ดูเอลเลยครับเรียบร้อยกอร์แดนครับผม โอ้ กระชากมาครับสกีเวอร์ครับผม โกบอลเซเลนเปิดมาครับลูดทางด้านเท็กชี่ก่อนแล้วกันฮะโอ้แต่เท็กชี่ไม่ตายครับผม
To Radiant.
ด้วยพลังการฮิวครับแล้วก็เลนดรอป damage ปิดไม่ลงก็ อาร์ พี ไปแล้วด้วยครับจังหวะนี้แล้วจูเอลเปิดมาเซนสามไอครับผมตีครับเปิดสโตนเกตมาครับซัดหนักๆครับผมทางด้านของฝั่งนากามานาหมดครับผมโดนทางด้านดูซ่า burn เหมือนกันฮะ burn เจอ burn ครับผมใครจะ burn ได้ดีกว่าเอาแต่ทางด้านดูซ่ามานาหมดลูดหายเป็นข้อครับ โอ้ เลือดมันน้อยดิ เออนากามันยังเหลือ เอช พี ครับแต่ดูซ่าครับถ้ามานาหมดแล้วหมดเลยนะเลือดเจ็ดร้อย
Is Dire going to let that middle tower?
นั่นนั่นน่ะเรียบร้อย โตเกตไปแล้ว อาร์ พี แล้วครับปู่ฝืนเอา อาร์ พี แล้ว เพื่อแรกโตเกตแล้วดูเอลมาตัดแนวหลังครับผมใส่ด้านบอยสวิตเอ้าแล้วนากาเปิดหลับทันด้วย เบรกคอมโบดีจากครับผมท่านฝั่งทีมนี้ครับแจ็คกี้คนดีคนเดิมยังไงต่อปาดยับไปใส่ดูซ่าดูซ่าบอกมานาหมดแล้วฉกปกขึ้นมานิดนึง ฉกปกขึ้นมาไม่ไหวบอกแล้วสาบไปแทงสุดเหมือนกันครับแลกกับด้านฝั่งดูซ่าไปครับ ดีซาเวตร่วงฮะ ในจังหวะอีเทอร์ดึงมาโกโบเซเลนยาวต่อครับทางด้านโลของแจ็คกี้ครับผมเข้าไปซัดไม่ได้ครับผมมานาหมดแล้วไม่มีปลาแห่ครับ กัดฟันตีเนี่ยตัวของฝั่งทาวเวอร์ครับต่อด้วยบาแรกเลยแล้วกัน
Dire
กดเครื่องครับยื้อไว้ก่อนครับตอนนี้ ล่างปงล่างฟอร์มไถกันไปครับแทงกันต่อเนื่องฮะ มีซับเคิลครับแทงตัดมานาจากทางด้านโนมิโกโตะด้วยนะดิฟเบต
Look at Dire's bottom tower, Jack. Oh, and there goes Dire's bottom tower.
ทาวเวอร์ แล้วก็แบแรกหรือเปล่าไม่ไหวครับตอนนี้ดูซ่าเลยแล้วกริมมาครับ กดกลิมเมอร์ช่วยครับผม support ถอยออกมาตัวปลิวครับแจ็คกี้ บี เค บี เปิดครับ สกีเวอร์กระชาก ตามครับช็อคเวฟดึงนิดนึง นั่นแน่ ถอยแจ็คกี้มาซัดเลยครับผมสบายๆครับ โลชายังไม่เกิดเลยเนี่ย บัตเตอร์ไฟครับทางด้านนากา หัวใจกับบัตเตอร์ไฟนี่โคตรถึกเลยนะเอาจริง เปิดมาโกบอลครับจะเข้าไปหาปูนใส่เขาครับเอาสามไอครับจัดให้ โอเคได้ยื้อต่อครับ เห็นกันอยู่หลัดๆครับผมไปห้าวอีกแล้วครับ เหมือนดูมเกมที่แล้วเลยเนี่ยเข้าไปแบบทะเลอะทะล่าครับสามไอฮะ
Dire's bottom barracks are under attack.
มีคนโผล่ครับผมทางด้านฝั่งทีมลีครับไฟก่อนครับ หาปูนมากระชากครับผม อาร์ พี จับรวบไปพยายามจะพลิกออฟครับแล้วโกโบเซเลนเปิดมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมมิโกโตะครับซื้อเกิดได้ครับ แต่ทางด้านตาแจ๊บก็จะไหวหรือเปล่าครับแล้วซื้อเกิดมาก็เป็นจุดได้เปรียบของด้านฝั่งทีมทารอนครับจะได้เปรียบพอไหมครับเปิดหลับมาครับให้แจ๊บ ดูเอลคนเดียวแบบหงอยเหงาแล้วตีตัดมานาครับใส่เนดูซ่าและซองกรรมการไปก่อนครับเหยียบสตอมหลบครับผมจังหวะวงนอกไปชาร์จเข้าหนึ่งตัวผมทางฝั่งซีซาเวตยังอยู่ทางด้านฝั่งอาซาไบครับผมกระชากมาเดี๋ยวนี้ครับกระชากสะดุดไปแต่ไม่ไหวครับผมซัดคืนไปครับร่วงเลยครับล้มดูซ่าได้แต่จังหวะสองเล่นได้ครับผม ทั้งมีโกโตแล้วก็แจ๊บครับแล้วดูบูครับโดนเกี่ยวมาแต่น่าจะฝั่งบลีนครับผมขอใส่สุดครับซื้อเกิดกันเลยครับ สี่ตัวด้วยกันครับผมสตอมไว้ครับเปิดมาครับอากาดีมครับผมต่อยตึงต่อยตึงแล้วปล่อยดันไปแจ็คกี้เข้ามาครับคูดาวหมุนมาสตันใหญ่บอกซัดไปครับที่เนจาเกียวร่วงไปแล้วครับผมกริมนั่นกอแดนถอยเอาไปก่อนนะ
Are scanning for enemies.
ทีมบลีดตอนนี้หาจังหวะ pick off อย่างเดียวครับแล้วก็ โอ้ no อาร์ พี เลยครับ แต่ว่ายังไงสตอม บี เค บี เปิดแล้วดากา เปิดรับเลยอ้าวเกี่ยวโดนดูซ่าด้วยครับ ซัดหนักเลยครับแบบนี้ stun ใหญ่มาลูดมานาย้ำต่อฮะโกโบเซเลนเปิดไปแล้วดูซ่าโดนลูดหายครับเรียบร้อยครับโหแจ็คกี้เขาจังหวะดีจัดครับ ได้ back ไปครับอีกหนึ่งหรือเปล่าไม่มีเงินซื้อเกิดครับดูซ่าครับ แซนดิจับล็อกไว้ผมแต่ลากออกไปครับโดนล็อกขาแล้วต่อสต็อปเหยียบหลับมาสามมาสี่ครับ แอล ซี วิ่งกันยาวๆตอนนี้ไล่ตามหลังกันต่อ ดีเจขอโปกครับท่านแจ๊บครับร่วงไปครับมิสหายเพื่อนเก่า ยังไงครับตายกันไปสามซื้อเกิดหนึ่งครับตอนนี้ทางด้านฝั่งแต่ลอน แล้วเขาเอ็นกลาง Gaming แล้วบรีดครับสองศูนย์พูนสวัสดิ์หรือไม่ โอ้โหเอจิยังอยู่ด้วยฮะ หันกลับมาตีนั่นบาแรกก็เลี้ยงคีบเข้าป้อมครับตอนนี้ อีกสี่สิบวิเลยครับทางด้านฝั่งดูซ่าจะเกิดและอีเทอร์ดึงมาใส่แล้วจะเกี่ยวกับที่สิบเอ็ดหลบเธอชิลแคลสครับซอสบัคเคิล แจ็คกี้บอกขอเล่นละเอียดดีกว่าครับ ตีครับบาแรกอีกสองทางสามทางครับตอนนี้เอาเมกะครีป มานาไม่มีไม่สนใจครับผมซัดอย่างเดียว ซัดอย่างเดียว แอสเซลสปิริตมา
Is Dire going to
แอสเซลสปิริตมาครับผมล่างมาครับ damage ตีบ้านแบบยืนยิ้มสบายใจเฉิบ ด้านหลังนี้รอครับ ซ้อมกับโซนกันไว้ตีครับโอ้โหโดดมาครับจากนั่นตัวของฝั่งนี่ครับ
Top barracks has fallen.
การเหยียบครับผมตัวเอ็กโคสตอมนะชาดครับเหยียบมาแล้วก็ตัวมาด้วยฮะวาร์ปลงสตอม โดนที่ดาไหมครับกัดฟันตีครับเอาเมกาครีมแล้วเล่นละเอียดครับตอนนี้บรีด ไม่ประมาทนะไม่ได้โถมตีทัพเทียสี่ครับ ดูซ่าเกิดแล้วผมนากายอมเสียเต้นไปเอ้าพี่ก็โตติดลมครับ โอ้ล้อติดลมเอ้ยพี่ก็โตไงต่อบิงซัดแล้วครับผมรอทำไม่ก็พี่ก็โตได้เหลี่ยมเหมือนกันฮะ เนี่ยครับติดลมอยู่ครับแต่บิงได้ไงต่อซัดขึ้นตัวของฝั่ง นากาผมได้แบ็กไปครับร้อยวินาทีครับ แอสเซฟไปกอร์แดนกอร์แดนไปอีกหนึ่งนี่ได้แบ็กนะสองนาที ซอสบัคเคิลมาแปลต่อมายังไงต่อเรียบร้อยครับผมนั่นกอร์แดนครับอ้าว เอาแล้วครับผม ตังไม่พอซื้อดาบทองครับ ดันครับตอนนี้กันบ้านกันอยู่ครับ อ้าวสโมกแตกครับรู้หรือเปล่า
Dire are scanning
สามารถยังไม่รู้ครับว่าอยู่ไหนฮะ แล้วดูซ่าไม่มี บี เค บี ด้วยโอ้โห อาร์ พี อีเทอร์ดึงไม่โดนแยกล่างมาจากวันนี้สตันใหญ่เออร์สปิเตอร์รวมตึงมาของใส่หนักลูดดูซ่าดูซ่ามี buyback ครับผมต้อง buy สู้ครับ นากามีหลับครับผมถอยแล้วครับตอนนี้ทางด้านฝั่งทีมบรีครับได้ buyback ไปสามตัวฮะ ไปเข้าซอยครับผมตอนนี้โดนซอยเลยฮะ บี เค บี เปิดมาจังหวะนี้ อาร์ พี ไปครับผมเอ้าจังหวะลอยๆนิดนึงครับผม บี เค บี กด มายังไงดีดูซ่ามานาหมดก่อนที่จะกด บี เค บี ครับตาลอยครับโดนทางด้านฝั่งสามไม้เปิดไวครับรอบนี้ กระชากมาสองตัวต่อครับทางด้าน Jabz ก็วิ่งกันยาวๆหมดส่วนด้านฝั่งจานคิวถอยได้หรือเปล่าครับถอยไม่ได้หมดซัดไปครับโรลิงทันเดอร์โรลิงทันเดอร์ไปเรื่อยๆครับผมนี่ก็โตนี่ก็ตกกวาดยาวๆครับผมยังไงต่อหลับมาแล้วจ้าเออสปิเตอร์ปิดหลับรวบตึงมาหายครับเอาต้าคิวนั่นกอแดนครับผมระเบิดกระจุยเหมือนกันสามไม้ขาดครึ่งไปครับซื้อเกิดมาครับลุยดงระเบิดจางคิวรัวโดดสับมายังต่อทางด้านนี้กินชีสครับดีเจดีเจซัดซัดแบบไม่หยุดยั้งซัดแบบไม่หยุดยั้งแล้วก็จีจีคอไปแรมเพจกอแรน เรียบร้อยครับผมเป็นด้านฝั่งบรีครับสองศูนย์ผู้สวัสดิ์ครับเก็บแต้มเต็มๆฮะ จากฝั่งแต่ลอนไปครับว้าว โอ้ทูก็บอกชัดชัยครับ support สามปีแปดเดือนครับท็อปครับ support สามปีครับผมครับ